เพราะความร้อนอาจแค่ทำเราเหงื่อไหล แต่ค่าไฟทำเราน้ำตาไหลได้เลย ฟังผมนิดนึงครับใน Solar Storytelling by AE18 หลายคนติดโซลาร์เซลล์เพราะอยากลดค่าไฟ แต่ติดแล้วคุ้มจริงหรือเปล่า บางคนกลางวันใช้ไฟไม่หมด กลางคืนยังต้องซื้อเพิ่ม ปัญหาคือระบบที่ติดตั้งเหมาะกับคุณจริงหรือเปล่า ที่อยากจะบอกคือระบบไฮบริดที่รวมเอาข้อดีของ On Grid และ Off Grid มารวมกัน กลางวันใช้ไฟจากแสงอาทิตย์ให้เต็มที่ ที่เหลือเก็บเข้าก้อนแบตไว้ใช้ตอนกลางคืน ผลลัพธ์คือลดการดึงจากการไฟฟ้าได้ทั้งวันทั้งคืน หัวใจของความคุ้มคือการออกแบบให้เข้ากับพฤติกรรมการใช้ไฟของบ้านคุณ แบ่งย่อยเป็น 3 จุดคือ 1. ขนาดแผงให้เหมาะกับโหลดไฟไม่มากเกิน ไม่ขาดเกิน 2. ขนาดแบตเตอรี่เหมาะสำหรับการใช้ไฟตอนกลางคืน 3. อินเวอร์เตอร์คุณภาพ สลับการใช้จ่ายไฟอย่างลื่นไหลไม่มีสะดุด AE18 ทำการประเมินก่อนติดตั้งจริง เพื่อให้ตรงกับไลฟ์สไตล์การใช้ไฟของลูกค้า หลายคนคิดว่าระบบไฮบริดต้องแพงเสมอไป แต่ความจริงแล้วถ้าวางแผนดีคืนทุนเร็ว และยิ่งไปกว่านั้นคือ ถ้าระบบออกแบบดียังช่วยยืดอายุการทำงาน เพราะทำงานสมดุลและไม่โหมงานจนเกินไป ที่ AE18 เราดูให้หมดตั้งแต่ประเมินพฤติกรรมการใช้ไฟ คำนวณระบบ ไปจนถึงติดตั้งพร้อมดูแลหลังการขาย โซล่าที่คุ้มต้องคุ้มทั้งตอนแดดแรงและตอนพระอาทิตย์หลับ เพราะค่าไฟไม่เคยปรานีใคร เราต้องหาวิธีเอาชนะมันให้ได้ ติดตั้งโซลาร์เซลล์ไว้ใจ AE18 แดดร้อนเราพอทนได้ แต่ค่าไฟแพงเราทนไม่ไหว